สวัสดีครับ สำหรับเหรียญสตางค์รูเนื้อเงิน ในสมัยรัชกาลที่ 8 ที่เป็นพิมพ์ลายกนกหรือลายแข้งสิงห์ ด้านหลังจะเป็น ลายดอกพิกุล ที่พบได้บ่อยๆ ก็จะเป็นชนิดราคา 10 สตางค์ ถัดมาก็จะเป็น ชนิดราคา 5 สตางค์ และ ที่พบเจอได้น้อยที่สุดก็จะเป็นชนิดราคา 20 สตางค์นะครับ โดยในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำข้อมูล ด้านราคาการซื้อขาย ที่ซื้อขายกันอยู่ในปัจจุบัน จากทางเว็บไซต์ออนไลน์ ที่มีนักสะสม และพ่อค้าคนกลางเข้ามาทำการซื้อขายกันอยู่จริงๆ มาให้ได้รับชมกันนะครับ โดยในเว็บแรก ที่พบเจอว่ามีการซื้อขายกันได้จริงๆ ก็จะเป็นในช่วงเดือน พฤษภาคมถึง กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา 10 สตางค์นะครับ จะเป็นการขายแบบขายเหมายกกองนะครับ ตั้งแต่ 3 เหรียญขึ้นไป จนถึงประมาณ 10 เหรียญนะครับ ส่วน เหรียญเดียวๆนะครับ ก็พอจะมี นำมาโพสต์ขายไว้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ จากสภาพเหรียญนะครับ ที่ได้นำมาโพสต์ขายนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง สภาพเหรียญดีแบบล้างผิว สภาพพอสวยผิวเดิม สภาพสึกเล็กน้อยผิวเดิมนะครับ โดยจะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ เหรียญละ 70-100 บาทนะครับ ซึ่งก็ได้สังเกตว่า ถ้ามีการตั้งราคาเหรียญเกินกว่าเหรียญละ 100 บาทนะครับ รายการนั้นก็จะไม่สามารถ ขายออกไปได้เลยนะครับ ส่วนอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่พบเจอนะครับ ก็จะมีการนำเหรียญมาประมูลขายไว้ แล้วก็มีการซื้อขายกันได้จริงๆนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา 5 สตางค์ คะรวมไปกับเหรียญชนิดราคา 10 สตางค์นะครับ และทำการขายแบบขายเหมายกกองนะครับ กองละ 3-10 เหรียญเหมือนกันนะครับ โดยที่สภาพของเหรียญนะครับ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นเหรียญสวยที่ผ่านการล้างผิวมาแล้วนะครับ เหรียญสภาพพอใช้ เหรียญสภาพพอสวยผิวเดิมนะครับ ซึ่งก็จะมีการขายอยู่ในช่วงราคาประมาณ 60-100 บาทนะครับ และก็จะมีรายการเหรียญประเภทเหรียญครบชุดนะครับ ก็จะมีชนิดราคา 5 สตางค์ 10 สตางค์ และ 20 สตางค์ รวม 3 เหรียญนะครับ สภาพของเหรียญก็เป็นสภาพเหรียญดีนะครับ ผ่านการล้างผิวมาแล้วนะครับ กับเหรียญสภาพพอใช้ผิวเดิมนะครับ ซึ่งก็มีการขายได้ไปในราคาประมาณชุดละตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีชนิดราคาแพงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นชนิดราคา 20 สตางค์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วขายได้ราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ผมก็ยินดีด้วยนะครับ หวังว่าเมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกษาปณ์กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ